สวัสดีค่ะเพื่อน มาเจอกับช่อง Wandi.กับสิ่งรอบตัว มาต่อจากคลิปที่แล้ว <laughs> ดูในหมู่บ้าน เพื่อนๆจะเห็น นู่น ระฆังหรือว่า หอนาฬิกานั่นคือโบสถ์ตรงที่เราอยู่ ตอนนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่ง โรงเรียน ทีนี้เราจะไปตรงสะพาน นี่แหละทางที่ลูกขึ้นไปโรงเรียนทางนี้ อีกทางหนึ่ง นี่ นี่ทางขึ้น ขึ้นมาจากในหมู่บ้าน แล้วขึ้นไปนี่ ส่วนทางนี้ถ้าเกิดเขาจะเข้าไปในตลาดก็มาทางนี้ได้ ทางนี้จะเข้าไปในตลาด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่ง นี่คือสะพาน สะพานข้างล่างเป็นรถไฟ ทางรถไฟ ทางรถไฟ เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบตัวให้เพื่อนดู ตอนนี้บรรยากาศสวย อากาศไม่ร้อนมาก เพราะว่ามีเมฆบัง นี่ตรงที่เรามา นี่คือสถานีรถไฟ สถานีรถไฟ ตรงโน้นก็ในตลาด ตรงที่เหลืองๆนั้นคือที่ล้างรถ ในทางรถไฟ ไอเปียบัก เมื่อก่อนเราจะพาลูกมาเดินเล่นบ่อยๆ ถ้ามีเวลา เพราะเมื่อก่อนลูกยังเล็กอยู่จะมีเวลา เดินรอบหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว และลูกก็ไม่ค่อยเดินแล้ว เพราะเขาโตแล้ว เป็นหนุ่มหมดแล้ว นี่รอบตัวเรา หนทางที่เรามา นู่น ทางที่เรามา เรามาจากบนเขา ตอนนี้แดดก็ออก ตอนนี้แดดก็ออก ดูฝั่งนี้มั่ง ตรงนี้ก็เป็น อันนี้อันนั้นสถานีรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ รอรถเมล์ ตรงนี้มีป้ายรถเมล์อยู่ รถเมล์วิ่งมาจากสายไหนก็ต้องมาจอดตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นจุด ศูนย์กลาง นู่นไปรษณีย์ ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพาน เราจะย่อ ฝั่งนู้นให้เพื่อนดู เขานะเพื่อน หมู่บ้านอยู่ในหุบเขา สวย มาก อยู่บนเขาก็มีนู่น อยู่บนเขา คือหมู่บ้านที่เราอยู่คืออยู่กับธรรมชาติ ล้วนๆ ตรงนู้นจะเป็นจุด ตรวจโควิด จะมีเสาร์อาทิตย์ ใครจะมาตรวจก็ได้โทรมานัด เขาก็จะตรวจให้ฟรี ของหมู่บ้านประจำหมู่บ้าน ตรวจโควิดฟรี ลูกชายกับ แฟนเรามาตรวจ ทุกอาทิตย์ แต่เราไม่มาหรอก <laughs> เราไม่ชอบตรวจ เราหัวดื้อ เราไม่ตรวจ เพราะเราฉีดยาแล้ว แต่ว่าแฟนกับลูก แฟนเขาก็ฉีดยาแล้วนะ แต่เขาก็มาตรวจ แต่เราไม่มาตรวจ อันนั้นถนนใหญ่นะ อันนี้ถนน ถนนเข้ามาใน สถานีรถไฟกับรถเมล์ นี่ตลาดที่หมู่บ้านอยู่ เราอยู่ แต่เราจะไม่เดินกลับในทางตลาด เพราะว่าคนเยอะถ่ายลำบาก เราจะเดินกลับอีกทางหนึ่งที่ว่า ไม่ถ่ายไม่ลำบาก คือไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ตอนนี้คนก็จะเริ่มดูบอลละ เพราะวันนี้ก็มีบอลเตะ นู่นเพื่อนๆเห็นนู่นคือ นั่นแหละ บ้านที่เราอยู่ประมาณตรงนู้นแหละ เราอยู่ข้างๆโบสถ์อะ จะได้ยินเสียงระฆัง ประจำ เวลาทำคลิป โอเค คลิปนี้แค่นี้นั้นเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ